สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้องมื้อนี้เฮาใส่เบ็ดปลานะครับพี่น้องนี่ มื้อนี้ใส่เบ็ดปลาก็ได้เบ็ดมาหาสิบหลัง เดี๋ยวผมจะใส่เลาะนี่ครับผมหน้า หน้าโน่นขึ้นมาเลาะ โน่นๆเนี่ยแล้วก็สิเลาะลงไปน้ำเลาะหน้าน้องนะครับพี่น้องให้น้อง ก็ยังมีปลาสวบนะครับพี่น้องก็เลยว่าเอาเบ็ดมาลองปักมึงกันนะ ปักแล้วก็สิเลาะใส่ลงไปบนละเลาะน้ำหน้าให้น้องให้ไง ไปครับผมไปใส่เบ็ดน้ำกันครับผมไปครับลุยกันครับ เดี๋ยวยังถามมาลุ่นกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่แล้วก็เดี๋ยวสิลาพี่น้องไปเลย ถามมาลุ่นกันว่าเป็นยังไงครับพี่น้อง เบ็ดหาสิบหลัง เบ็ดเขาคือเงียบแต่ละพี่น้องเอ้ย สิคือบ่ล่ะ มันก็เงียบครับ มีปลาบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย กบ กบเต้นพี่น้อง กบน้อย ใส่ต้องไปหาใส่น้ำหนองนะ โอ้ยหลังนี่ นี่ครับผม หลังนี้ก็ได้ อยู่บ่ล่ะพี่น้อง เฮ้ยตัวปลา ปลาไหลพี่น้อง ปลาไหลกับตัวบ่ใหญ่ นี่ครับผม นี่คือจังปลาดิน แม่นบ่ นั่นนั่นนั่น นั่นพี่น้องคันเบ็ด ปลาอย่างน้อบัด คือดินควายดินคือปลาเข็งเด้อพี่น้อง ไม่หลุดไปแล้วบ่ หลุดไปแล้วพี่น้อง เนี่ย ปลาอย่างวุ้น หลุดละ เออ หลังที่ยังมีดึงนะพี่น้องนะ โอ้ นี่ปลาดุกพี่น้อง นี่นี่นี่ ปลาดุกปลาดุกโอ้ย ของสมองน่ะ เดี๋ยวเด้อของหยาพี่น้อง หยาหลายหลาย ตรงงามอยู่พี่น้อง หลังนี่ มีส่งเกี่ยวกอเขาพี่น้อง เอ้า หยังล่ะปลาหยัง ไม่กินควายแท้ โอ้ยปลาเข็ง แม่มันดินควายแท้ ตัวปลาไหม ครับผม เออ ครับพี่น้อง ผลงานเขา ปลาสามตัวครับพี่น้อง ฮะบทเท่แล้วครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวถามมาหลุนเป็นเศร้าครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าอีกรอบหนึ่งครับผมไปเลาะเบิงเบ็ดกันครับหลังจากเมื่อคืนได้ไปสามโตนะครับพี่น้อง เบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังไดเนาะรอบเช้าเฮาไปครับผมไปลุ้นไปเบิ่งกันครับ หยามหลายพี่น้องบ่อยู่ของพุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบ็ดเฮา โอ้ เนี่ย เนี่ยมันหลายบ่อยู่คือ บ่อยู่พี่น้อง มันได้ยินเสียงปลาดิน <coughs> ปลาดินอยู่หลังนี่พี่น้อง กันนะนะ นั่นนั่นนั่น ปลายังวะ ปลายังปลายังพี่น้อง <laughs> ดินดินแค่ควายดอก ดินแค่ควายดอกพี่น้องดินบ่แห้ง ปลายังล่ะ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน โอ้โหปลาเข็งปลาเข็ง เออ เข็ง ครับผม เออตัวใหญ่อยู่พี่น้องปลาเข็ง เนาะ เป็นจังไดพี่น้อง โอ้โอ้ ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้องโอ้ปลาเข็งแม่ใหญ่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว เข็งแม่ใหญ่อยู่เด้ เอาปลายังเก่าพี่น้องนี่ เข็งตัวงามอยู่ หลังนี่ โอ้พี่น้องโอ้ โอ้โหปลาเข็งอีกแล้วพี่น้องโอ้โหปลาเข็งตัวใหญ่เถอะ โอ้ลุดลุด ลุดพอดี โอ้ ปลาเข็งแม่ใหญ่เลยพี่น้องเลย มันปลาเข็งไหมพี่น้อง ปลาเข็งตัวใหญ่เด้ โอ้ได้การได้การ ของเสียบตัวนี้ แม่ใหญ่เนี่ยได้การเลยพี่น้อง มีจมอีกแล้ว ปลาสวบ ผมว่ามันหางปลา โอ้นี่ครับผม ปลาไหลพี่น้อง ปลาไหลกับตัวน้อยหน่อยนี่ครับ ไหลหน่อย เอ้า มาแล้วก็ตืมกันครับ โอ้ยหลังนี้พี่น้อง หลังนี้มีมีดึงด้วยครับพี่น้องมีดึง ปลายัง ปลายังนอ อืม โอ้โหเป็นปลาดุกครับเป็นปลาดุก เป็นปลาดุกเป็นปลาดุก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  อืม เบ็ดจมอีกแล้ว จมยามใดมันบ่ค่อยอยู่ <laughs> นะ พี่น้อง เดี๋ยวผมลงไปเอาหมองนี้เลิก มีโตครับพี่น้อง โอ้ มันจมยังดอก <laughs> มีโตเลย เงียบคือกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้องเป็ดเปิดละไปสรุปผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้องผลงานรอบเช้า หกโตครับ ปลาเข็งครับปลาเข็งกับเมียใหญ่อยู่ครับพี่น้องปลาเข็งปลาดุก นี่ปลาไหลขึ้นกันในปลาไหลตัวหนึ่งครับพี่น้องกับปลาคอเอ้ยกับปลาดุก ปลาเข็งขึ้นได้สาม ครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องครับผมหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮานะครับพี่น้องก็ พอได้อยู่ได้กิน ให้พี่น้องได้รุ่นได้เบิ่งน้ำกัน พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ คลิปต่อไปสิมีหยังกับทารุณทาเบิ้งน้ำกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ